งามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ โต
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะเขาก็ถือเนาะ
โดยโดยโดย
อันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าขุดน้ำสร้างแล้วทีนี้
โดย
สิมาเปลี่ยนว่าเป็นขุมห้องน้ำหรือว่าขุมวิทย์เนาะ
โดย
มันซึ่งมันก็คิดว่าบ่ดีเป็นบ่เป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่หั้นนะ
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
ถ้า
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวป้าพรและก็เอ้ยพิมพ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็คือทางเฮาก็ เห็นข่าวๆเพิ่นก็ เฮือนซานลานแป้นเพิ่นกะ เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้เฮาก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ค่อนข้างมาเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นก็ เป็นเวลาหลายมื้อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ะทางเฮาก็สิบ่ว่าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านฝนตกห้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เบิ่งจากท้องฟ้าเนาะเพราะว่ามากะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะทางเฮาก็สิบ่ว่าหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนำกันได้เด้อเนาะ โดยก่อนอื่นทางสาวมุกตะวันกะ อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ คนใดที่เข้ามารับชมคลิปสาวมุกดาวันสาวมุกดาวันก็ฝากในเด้อเนาะ เบิ่งโฆษณาให้สาวมุกดาวันในเด้อเนาะ ทางสาวมุกดาวันก็สร้างได้ย้อนมีโฆษณาเข้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องกดข้ามโฆษณาของสาวมุกดาวันเด้อเพื่อเป็นกำลัง ใจให้สาวมุกดาวันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นทางเฮาก็ถ้าว่า ผิดพลาดประการใดทางเฮาก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่ว่าหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยานฝนตกห้ำเนาะโดยอ่ะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางเฮาก็สิเข้าไปหาทางเอ้ยพิมพ์กันเลยเนาะโดย ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเยี่ยมยามหาทางป้าพอดเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้มาบัดนี้ก็ ค่อนข้างว่า เพิ่นก็ได้ดัง สมความ มุ่งหวังเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางหน้าเพิ่นก็ได้เกาะลงมาเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพื่อให้ป้าพรเพิ่นไปง่ายมาง่ายเนาะ โอ้บัดนี้ก็คือสิบ่ ย่านพาลมฝนตกเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ยังใช้บ่ได้เทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะยังมีถังสีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเฮาก็สิเข้าไปหาทางป้าพรเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> เพิ่นก็ทาสีเฮือนใหม่ทุกคนเลยเนาะยัง กินคิวกลุ่มกลุ่มอยู่นี่เนาะ เฮ็ดหยังได้แม่เอ้ย สำบายดีเด้อ มินซี
สบายดี
โอ้ยเนาะ <laughs>
เงินสีแม่เลยอากาศอ่ะ
โดยสำบายดีเด้อทางไอ้สร้างทางนั้นเนาะ <laughs> โดย โอ้ทาสีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสีบัดสีสแลกเนาะแม่
โดย
<laughs> สีใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยก็มินคือเว้าให้เนาะใส่ผ้าปิดปากปิดดัง
โดย
<laughs> เพราะว่าแม่เพิ่นก็ออกนอกบ่ได้เนาะแม่ลูกอันน่ะซื้อนมมาฝาก
โดยขอบขอบใจเด้อลูกเด้
โดยแม่
อ
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
แล้ว
กินได้ยังกินข้าวเที่ยงมัน
อันนี้คือแกงไก่ใส่มะพร้าวกับ อันไก่พะโล้ไก่เค็มไข่เค็ม
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
โดย
โอ้เพิ่นทาสีแล้วแล้วบ่สาแม่ตัวอันนี้นะเป็นไงนี่
แล้วแล้ว
โอ
อันสีดำสี
้ทาเมื่อวานนี่บ่หรือทามื้อใดนี่นะ
ทำชื่น
โอ้แล้วเด้อเนาะบัดนี้หาเรือแต่ทาสีสแลกบ่บัดนี้สีไหม้บ่
โดย
โอ
นี่แต่ทาสีใหม่
้
อ๋อ
โดยโดย <laughs> โดยเป็นสีเฮือนนี่เลือกเองบ่นี่แม่
โดยแม่เลือกเอง
โอ้สีงามเนาะเป็นสีแบบว่าบ่เจิดจรัสพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเบิ่งแล้วก็แบบว่า
โดย
โอ้เย็นหูเย็นตาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
<laughs> โดย ก็ดีแล้วล่ะแม่สีนี่ก็งามแล้วเนาะก็ซ้ำโอ้คักแล้วแม่เอ้ยบัดนี้ยังสิติดตากะโลอยู่บ่แม่
โดย ว่าแนนั้นแหละเพิ่นว่าหาเฮ็ดตามขั้นตามตอนพังเบิ่ง
โอ้ไปตามขั้นตามตอนเนาะ
โดย
โดยทางลูกก็ดีใจนำเด้อเนาะมาบัดนี้ก็เฮือนซานลานแป้นก็เรียบแล้วเสร็จเป็นที่ห้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันน่ะนับตั้งแต่เป็นสีหยังก็โอ้ทาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
คักแล้วบัดนี้ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ได้สมดังหวังเด้อเนาะแม่เนาะ
โดย
<laughs> ยามฝนยามหยังก็คือสิบ่ย้านแล้วบัดนี้พ่อเปา
ได้แล้ว สบายแล้วลูก
<laughs> โดย เอาสั่งกะทางลูกก็ขอตัวไปหาทางเอ้ยพิมพ์ก่อนเด้อแม่เด้อ
โดยสบาย
โดยสำบายดีเนาะโดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ สีงามเด้เนาะ <laughs> สีสแลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็น สีเฮือนเพิ่น สีเขียวมิ้นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิแม่นอิหยังทางสมุกตะวันก็ บ่ค่อยดู ทางด้านสีนี้ปานใดเนาะแต่คุณว่าสีมิ้นสีมันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ งามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ โต อ่ะทางเฮาก็สิไปหาทางเอ้ยพิมพ์กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยมาก็เอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อันนี้เนาะ โอ้ อ๋อสำบายดีเด้อทางเอ้ยพิมพ์
อ๋อโดยสบายดี
เอาพากันเฮ็ดอีหยังละบาดนี้หึ
อันคือเอื้อยล้างถ้วยล้างจอกเนาะและน้ำมันแหละบ่ไหลลงมานี่นะแล้วมันแหละอยู่แต่นี่นี่แหละเอื้อยแล้วมัน
โดย
เหม็นมันอีหยังหั้นนะเพราะว่าน้ำมันบ่ไหล แล้วเอื้อยก็เลยสิขุดให้มันไหลใส่กอสังไพรเนาะ
โดย
แล้วก็มาไหลใส่อันกอสังไพรแล้วก็ดอกดาวเรืองตัวนี้แล้วก็ลงไปต้นกล้วยเลย
อ๋อ ก่อนนี้ โอ้โอ้ต้นดอกละเฮืองบ่นี่
โดย
ป้าเอ้ยปลูกเองเลยบ่
โดยแม่นแหละ
อืม ก็คืออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามแท้นี่
โดย
โอ้จนขุดไปฮอดพุ่นตัวนี่ผู้
แต่ว่า โดย
พ่อแม่พี่น้องผู้
แต่ว่าเอื้อยขุดไปแล้วแล้วบัดนี้มาอันมันบ่ไหลหั้นนะแบบมามันก็สิเป็นตัวสูงตัวต่ำเนาะ
โดย อื
เอื้อยก็เลยมาขุดเพิ่ม
ม
เพราะว่าช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วก็อยากให้น้ำ
โอ
มันไหลถือ้ก้อนหน่อไม้เนาะนี่เริ่มออกแล้ว
ฝนตกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสีกระดูกกระเดอยู่หน่อไม้จังไผ่แกงกินแซ่บได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้หน่อไม้
ป้า
อันนี้หน่อไม้เล็กน้อย
โอ้อันนี้หน่อไม้เด็กน้อง
โดยนี่กำลังออกเลยเนาะพอได้นี่เอื้อยก็แบบ
เอ้ยปลูกเองเลยบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้คักแท้นี่เนาะ
เพราะว่าเอื้อยก็เวลาล้างถ้วยซักเครื่องก็เพื่อบ่อยากให้น้ำมันเสีย
อืม
ประโยชน์ซื่อๆเนาะก็ขุดห้องให้มันไหลลงมานี่
โดย
เนี่ยมันกำลังออกจูมๆนี่เนาะ
โดย โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็ขยายออกไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
โอ้มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกต้น
พี่ เอื้อยขุดมาฮอดพี่ได้ ขุดมาฮอดพี่ได้ห้องค่ะห้องน้ำนี่
ใส
แต่ว่ามันบ่ไหลมาเนาะ
อืมขุดมาฮอดพี่เลยเนาะเป็นต้นเกาะต้นกล้วยก็เอื้อยบ่ปลูกเองนี่นะ
โดย
โอ
ขุด้ให้น้ำมันไหลมาฮอดนี่
มันไหลมาฮอดพี่อยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ไหลนะเอื้อยก็เลยมาขุดเพิ่มล่ะ
โอ้
เพราะมันอั่ง
อันนี้ก่อนหน่อไม้เด็กน้องบ่ซั่นนี่เอ้ย
โดยกฎหมายเลี้ยงน้อย
โอ
และตัว้นี้มันบ่ถูกน้ำแล้วเห็นบ่แบบว่าหน่อมันก็บ่ขึ้นเนาะ นี่
โดย
เดหน่อมันบ่ขึ้นเลย
โดยแม่นล่ะ
เอื้อยก็ พยายามขุดอยากให้น้ำมันถูกแหละ
อืมผลเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเอื้อยเพิ่นก็ขยายออกมาอีก
โดยตัวใดก็
ก็มีจักต้นเอื้อย นั่นก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กำลังติดงามเนาะตัวน่ะติด
โดย
ตัวนี้ยังคือว่าเสี่ยงอยู่ยัง ว่าสิติดบ่ติดตัวสามกอนี่
ติดเนาะ แล้วก็อันนาปลูกกอไม้ไผ่ก็คักเนาะ ยานางก็อยู่กับที่แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มียานางอยู่กับที่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าคักหลายเนาะทางเอ้ยพิมพ์ทางบ้านเอ้ยพิมพ์เพิ่น
มีตัวนี้เอื้อยอันมักซักเครื่องล้างถ้วยใส่เลยๆมันสิสูงเนาะสองกอตัวนี้เนาะ
ว้าวพ่อแม่พี่น้อง หน่อใหญ่แท้นี่เนาะอืมสาบัวจองนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย คือว่าเวลาเฮาล้างถ้วยหรือว่าซักเสื้อผ้าเฮาก็พยายามให้น้ำนะมันถือก้อนไม้เนาะแล้วมันก็สิซุ่มแบบนี้ตลอดแล้วมันนี้มันก็สิเริ่มขึ้นออกมานี่เห็นบ่
โดย อ
แตกออกืมาแล้วสองสามหน่อ
ม โดย
แตกออกมาแล้ว ทางในก็แตกออกแล้ว
โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บัดนี้ก็เฮือนก็โอ้คักแล้วเนาะเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ
โดยแม่นแหละ ดีใจหลายที่อันื
อ ม
เฮือนก็ถือว่าแล้วแล้วล่ะเนาะก็ถือว่า
โดย
ทาสีอันบานประตูวงกบมื้อนี้ ก็ถือว่าแล้ว
อืมทามื้อนี้บ่
ถ้าอัน บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นถือว่าแล้วทาสีอันบานประตู
โอ้ โดยโดย
โดย
โอ้เป็นสีนี่เป็นเอื้อยเลือกเองบ่นี่เอื้อย
เป็นแม่เพิ่นเลือก
โอ้หญิงแม่เลือก
โดย
โอ้เพิ่นก็ว่าโอ้ถือว่าสีงามหลายเนาะ
โดย
แบบสีแล้วก็เบิ่งแล้วก็แบบว่าบ่เจิดบ่จ้าเนาะแล้วก็คือจังว่าเย็นๆหูเย็นตาเนาะ
โดย โดย
เออก็ถือว่างามสีนี่เพิ่นเอิ้นว่าสีหยังเขียวมิ้นบ่
จักได้เอื้อยก็บ่ฮู้ปานใดอันเพราะว่าเอื้อยเอาแคตตาล็อกอันถ่ายรูปแคตตาล็อกในร้านสีนะ
สีหยัง โดย
แล้วก็มาให้เพิ่นเบิ่งแต่มันสิมีรหัสว่า P123 หรือว่า P127 อิหยังน่ะนะ
อ๋อโดยโดย
สิมี number มันเนาะแล้วเราก็เลือกว่าสิเอาสีหยังสีหยัง
โดย อ๋อเบิ่งตามนัมเบอร์เนาะ
แล้ว ทางแม่เพิ่น โดยทางแม่เพิ่นนี่สิเป็นเพิ่นเลือกเองเพิ่นก็ว่าถูกอกถูกใจแรง
เอองามงามเอื้อยงาม
สุดใจเพิ่นแหละ <laughs> โดย
ก็ถือว่าบ่ได้มาหากันหลายมื้อแล้วเนาะมาบัดนี้ก็ถือว่าโอ้เฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็
โดย
แล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ทาสีก็คือแล้วบ่เอื้อยบัดนี้
โดยแม่นแหละ แต่เรื่องอื่นๆก็
อืม
เป็นขั้นเป็นตอนเนาะจะคือเรื่องกะโลเนาะว่า
โดย
เราสิได้ปูหรือบ่ปูก็ อัน ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอันปรึกษากันก่อน
อ
โดยอันืนี้ก็ยังตอบให้บ่ได้
ม ก็คือตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีข่าวว่าเพิ่นจะปูให้หรือบ่แบบนี้บ่
แต่ว่าได้ยินข่าวอยู่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิปูให้แต่ว่าก็ยังปรึกษากันก่อน
อ๋อ โดยโดยคันสิว่าแล้วก็ไปตามขั้นตามตอนเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
โดยอืมว่าแต่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อืมได้หยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
อันเอื้อยไปซื้อของกินอันของกินสุกให้สร้างเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยมาคิดว่า
อื ม
ซื้อของกินดิบมาประกอบเพื่อสิได้หม้อหนึ่งก็หลายอย่างอยู่
โดย
อันของกินก็แพง
โดยแม่นละ
ในสิมักเผ็ดอันนั้นอันนี้อีกเนาะ
อืมโดย
โดย
โอ้โดยโดยทางน้องนุ่งก็ดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อาโต พู้นพ่อแม่พี่น้อง หลังอองต้องงามแล้วบัดนี้เนาะเวลายามฝนก็คือบ่ย้านแล้วบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมบัดนี้หั้นเอื้อยยังสิได้ไปเวียกคือเก่าบ่เอื้อย
ก็ถือว่าให้เวียกงาน เรียบร้อยทุกอย่างก่อนเนาะบางเทื่อถ้าเอื้อยไปช่วงนี้ก็หนึ่งบางเทื่อสร้างเพิ่นก็เหล็กตะปูบ่พอบ่หรือว่า อันแนวเล็กๆน้อยๆแนวโป้สีบ่หรือว่าน้ำกินน้ำอยู่หรือของกินของอยู่เนาะเอื้อยก็เป็นคน
โดย โดย
แล่นซื้อแล่นไปื
อ ม
อันหาให้เพิ่นนะถ้าว่าเอื้อยไป
โดย
ก็คือสิบ่มีไผแล่นเวียกแล่นงานให้นะเอื้อยก็
อืมคันสิว่าแล้วก็รอเบิ่งแล้วนำเรือนนำซานก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
อยู่ก่อน โดย
โอ้
โดยแม่นแหละ
โดยโดยโดยก็ดีได้ละเอ้ยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเวียกงานหลายอยู่เนาะ
โดย
<laughs>
และบัดนี้เรื่อง น้ำสางเนาะอันมื้อน่ะส่งเบาแสงเบาแสนเพิ่นมาอันไง่อันฝาน้ำสางขึ้นให้เอื้อยแล้วหั้นนะ
โดย โดย
และบัดนี้ซึ่งมันก็ลึกอยู่
โดย
เดี๋ยวอันลองไปเบิ่งเนาะ
ไปซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยการสิว่าปากเว้าก็แบบว่ามันสิบ่เห็นภาพบรรยายเนาะ <laughs> ก็ต้องไปเบิ่ง มีเพิ่นคอมเมนต์มาบ่มี FC คอมเมนต์มาบ่
โดย
โอ
เดี๋ยวไป้เบิ่งก่อนเนาะ
โอ้น้ำสางอันนี้บ่
โดย คือว่าน้ำสางนี่นั่นเอื้อยจ้างเขาขุดมานี่10กว่าปีแล้ว แต่ที่จริงนะมันก็ลึกกว่านี้ แต่ตอนนี้นะคือฝนสะฝนตกมันก็หลายฟ้าหลายปีแล้วบัดนี้ และอันมันก็ตื้นขึ้นอยู่ในหน่อยนึง
อืมเลิกแท้อันนี้เอ้ยหากะขุดนี่บ่หรือแนวใดอันนี้
ขุดมาได้12ปีแล้ว
ป๊าบอันแต่ก่อนเอาหยังปกไว้น้องมาคือบ่ค่อยเห็น
เอาอันนี้ปกไว้
โอ้
และเอื้อยก็อยากขออธิบายเนาะก็คือว่า
โดย
อันเดียว อันให้น้องหมกถ่ายลงแนว
โดย
ลึกๆก่อนเนาะแนวส่องเบิ่งคักๆก่อน
โดย
เดี๋ยวสิเอาไม้ออก
โดย โดย ป้าเดิกแท้บ่แม่นอัน6-7เมตรพุ่นจักนี่เอ้ย
อันต้นเพิ่นขุดใหม่ๆน่ะแม่นว่า15เมตร แต่ตอนนี้คือเฮาก็ปะไว้นี่
อื ม
ปะไว้นี่ก็ผ่านมาก็11 12ปีแล้วเนาะถึงฝนมันก็ตกแล้วก็
โดย โดย
ดินมันก็ค่อยสะค่อยเจือนลงไปมันก็ต่ำขึ้นมาอยู่หน่อยนึง
โอ
มันก็ตื้น้เนาะตื้นขึ้นมาอยู่หน่อยนึง แล้วบัดนี้ มี FC เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า ตอนเฮ็ดห้องน้ำค่ะคือบ่บอกเพิ่นว่า อันมีคุ้มนี่ซึ่งช่องสาวบุญมากับช่องสาวกึมนี่เอื้อยก็เคยบอกแล้วเนาะว่าเอื้อยอยากเอาคุ้มตัวนี้นั้นมาเฮ็ดเป็นคุ้มห้องน้ำ แล้วบัดนี้ทางสร้างนะ
โดย
แล้วบัดนี้เอื้อยเราบอกว่าเพื่อประหยัด อันค่าใช้จ่ายหรือเพื่อประหยัดค่าสร้างที่บ่ต้องมาขุดคุ้มห้องน้ำเอง แล้วบัดนี้สร้างเพิ่นบ่เฮ็ดให้เพราะว่าหยังหนึ่งปากคุ้มนี่มันอันตราย
โดย โดย โอ
บัดนี้ไผก็บ่กล้าเอาท่อน้ำนะลงไปนี่มันลงบ่ได้อยู่แล้ว
้ มันเลิก
มันลึก
โอ
แล้วบัดนี้
้ โดย
ถ้าว่าสิให้มันตื้นก็ ต้องซื้อดินนี่มาถมขึ้นก็เป็นการเสียืเงินคือเก่า
อ ม
โดย
โดย
แล้วบัดนี้ทาง ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะเขาก็ถือเนาะ
โดยโดย โดย
อันนี้ก็ขึ้นชื่อว่าขุดน้ำสางแล้วทีนี้
โดย
สิมาเปลี่ยนว่าเป็นคุ้มห้องน้ำหรือว่าคุ้มวิทย์เนาะ
โดย
มันซึ่งมันก็คิดว่าบ่ดีเป็นบ่เป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่หั้นนะ
โอ
โดย้
โดย โดยโดย
ถ้าสิถมก็ถมไปโลด
อืม
หรือว่าถ้าสิเฮ็ดน้ำสางก็ขุดน้ำสางเฮ็ดน้ำสางต่อ
โอ
แต่ว่า
้
ถ้าสิมาเปลี่ยนแปลงเป็นคุ้มห้องน้ำหรือว่าคุ้มวิทย์
โดย
อันนั่นก็คือ บ่ดีก็คือมันสิ
มันสิแพ้ผู้อยู่เนาะ
โดย
โอ้โอ้โอ้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเข้าใจตรงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเหตุผลก็คือเฮ็ดคุมห้องน้ำบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะก็เนื่องจากว่าเลิกแน่ก็แม่นแล้วก็
โดย โดย
ก็คือจังเอ้ยพิมพ์เว้าหั้นแหละเนาะ คันคือว่า
คือ สร้างเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้
อืมโดยโดยโดย
โดย เพราะว่ามันก็อันตรายแหละ
โดยแม่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสาวมุกดาวันใช้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เลิกแฮงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
ปากคุ้มเนี่ยก็กว้าง
อืมกว้างแฮงเนาะ
โดย โดย
โอ้โดยโดยโดย ก็เข้าใจตามนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า
โดย
ที่ ผู้ใดที่ยังบ่เข้าใจเรื่อง คุมห้องน้ำเลยเนาะ
โดย
โดยให้เข้าใจตามนี้โดย
เพราะว่าเพิ่นขุดคุ้มห้องน้ำก็มีแต่2 เมตรหนึ่ง
โดยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาเลิกเนาะ
โดย โดย
อืมโดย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  สั่นกระทั่งอันน่ะ สาวมุกดาวันก็สิขอตัวให้เอื้อยเพิ่นพักผ่อนเด้อเอ้ยเด้อโดย
โดย
สำบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โดยสบายดีขอขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ที่ให้ความช่วยเหลือเมตตาอันพิมพ์มาทุกๆทานเนาะ
โดย โดย
แล้วก็ขอขอบอกขอบใจทุกช่องที่มาถ่ายทำเอื้อย
โดย
โดย
โดยสำบายดีเด้
โดยสบายดี
อ โดย <laughs> โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนไอพิมพ์เพิ่นก็แล้วเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ถือว่างามหลายเนาะสีก็เป็นค่อนข้างว่าป้าพร เพิ่นเลือกเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่างามหลายเนาะสีเนาะ โดยถ้าว่าทางสมุกตะวัน เว้าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโดยเอ้าท้ายนี้เฮาก็จะได้ขออำลาพาจากเนาะท้ายนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี